สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะนำทุกท่านไปชมบรรยากาศ ท้องทุ่งในเวลาเย็น กับบรรยากาศกำลังสวยงามพระอาทิตย์กำลังจะตก อัสดงลง สู่ลับตาแล้วนกกาก็วิหกก็จะได้บินกลับสู่รัง อันนี้เราจะเห็นถึงธรรมชาติของ ที่เกิดขึ้น เช่นนี้ก็จะเห็นว่า ธรรมชาติที่เกิดขึ้นนี้จะทำให้บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติ ได้เป็นอย่างดี นี่แหละ ความเป็นธรรมชาตินี่เองจึงอยากเก็บมาฝากท่านทั้งหลาย ได้ชมว่าวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดในบ้านนอกของเรา ก็อิงอาศัยธรรมชาติเหล่านี้ในการดำรงชีวิตอยู่ ถ้าไม่มีน้ำการปลูกพืชธัญญาหารต่างๆก็เป็นอุปสรรคต่อการดำรง ชีวิตดำรงชีพ นี้เองจึงจำเป็นต้องอาศัย ธรรมชาติ มาช่วย แก้ปัญหาโดยเฉพาะน้ำฝน ต่างๆเหล่านี้ เอามาช่วยชุบเลี้ยงหล่อเลี้ยงธรรมชาติ ให้ เกิด ความสมบูรณ์ของธรรมชาติมากยิ่งขึ้นฉะนั้นแล้ววันในวันนี้เราจะพาไป ชมน้ำต่อๆไปในระยะต่อๆไปเรื่อยๆพาให้ทุกท่านไปดูว่า น้ำมันเป็นอย่างไรอ้าวเด็กๆจับดีๆนะต่อไปเราก็จะพา เด็กๆไปชมน้ำ อ่าที่ อยู่น้ำจำนวนมากโดยเช่นเดียวกัน เอ่ออ่าป่า อันนี้เราจะพากันลุยน้ำไปที่ห้วยอันนี้ก็เป็นลำเรือที่ สามารถพายมาจอดไว้ที่ริมคลองได้จากลำห้วยอันนี้ เราก็ลุยน้ำ ไปแล้ว อ่านี่ก็เห็นความเป็นธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งของการสัญจร กับธรรมชาติ อีกรูปแบบหนึ่งของการ อาฝ่าน้ำที่ล้นหนทางในการสัญจรไป ตามหัวไร่ไปนาแล้วก็ถนนแห่งนี้ก็เป็นถนนที่ นำเรามาสู่ห้วย ลำพอกซึ่งเป็นน้ำที่ไหล รองรับน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกที่อยู่ บ้านยางหรือตำบลยางของเรา ไหลผ่าน จากน้ำที่มีขนาดเยอะมีจำนวนเยอะก็ล้นออกมาจากลำห้วยจนมาสู่นาข้าวแล้วก็ท่วมถนนหนทางให้เราสัญจร อ่าให้เราสัญจร มีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นอุปปัญหาอะไรมากมายสำหรับในการที่เราจะสัญจรได้สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่จะนำมาให้ท่านทั้งหลายได้ชมถ้าเราไม่มีโชเฟอร์ที่จังหวะของโชเฟอร์ที่ว่างในวันนี้ก็เราจะไม่ได้ภาพสวยๆในเวลาค่ำเย็นในวันนี้เก็บมาฝาก พอมองไปเห็นพระอาทิตย์พระอาทิตย์ก็กำลังจะตก สำหรับ ความเป็นธรรมชาติอย่างนี้ หาได้ยากมากปีหนึ่งมีไม่กี่วันบางปีไม่เกิดขึ้นบางปีเกิดขึ้นสองสามรอบแต่สำหรับปีนี้ จะน้ำจะมาในช่วงปลายหนาวแล้วปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ถือว่าก็ยังดีได้กลับมาเยือนเห็นรอบข้างนี้ก็เป็นที่ก็เป็นการปลูกอ้อย อ่าเป็นการปลูกอ้อยน้ำก็ท่วมอ้อยพอสมควรแต่อ้อยก็โตแล้วก็ถือว่ายังไม่ได้รับความเสียหายสักเท่าไหร่แต่ต้องดูระยะยาวต่อไป สำหรับอ่าที่เราจะพามาชมไปในวันนี้ก็ถือว่าน้ำแรงมากพอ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 สมควร อ่าน้ำมากพอสมควรสำหรับวันนี้นะครับ ทีนี้แหละด้วยเหตุนี้เองจึงจึงจึงนำมาสู่ที่จะพาทุกท่านมา อ่า มาชม ความเป็นธรรมชาติที่หาดูได้ยากมากเพราะปีหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง หรือครั้งสองครั้งบางปีก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้การสัญจรก็อาจจะลำบากหน่อยในช่วงนี้ถนนหนทางก็ตีโค้งหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันจะแรงหน่อยหนึ่งอันนี้ตรงตรงหน้าไปก็จะเป็นห้วยเอ่อน้ำอ่า เอ่อห้วย ล้นออกมาน้ำ อย่าง มากเลยทีเดียวจะเห็นว่าในรอบทุ่งนาข้าวและถนนในตรงในส่วนอย่างนี้น้ำท่วม ทั้ง อ้อยทั้งนาข้าวแล้วน้ำห้วยของเราของเราล้นมาพอสมควรอ่าโอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ ก็เป็นช่วงเวลาเย็นเราก็จะ พาท่านมาชมน้ำที่ล้นออกจากลำห้วยในช่วงค่ำในวันนี้ ก็น้ำล้นออกมาในปริมาณมากพอสมควรล้นไปสู่ท้องทุ่งนาของชาวบ้าน เรื่อยๆน้ำในจำนวนปริมาณนี้ก็ถือว่า ถ้าไหลอยู่ได้ประมาณไม่เกินอาทิตย์ก็ไม่สร้างผลกระทบอะไรมากมายแต่ถ้าอยู่เป็นอาทิตย์ สองสามอาทิตย์ก็อาจจะเกิดการข้าวเน่าเสียได้เพราะข้าวอยู่ในช่วงในการตั้งท้องแล้วก็ออกรวง อ่าออกรวงเป็น อ่าเป็นระยะเป็นระยะ บรรยากาศรอบๆนี้ก็จะเห็นเป็นมีต้นไม้ต้นพันธุ์ชาติต้นอ้อยที่มีเขาปลูกทำอ้อยกัน ตรงนี้ถนนสูงหน่อยก็น้ำก็ยังไม่ล้น อ่าสักเท่าไหร่ แต่เราก็จะพาท่านท่านไปเรื่อยๆไปชมเรื่อยๆว่า บรรยากาศตรงนี้โอ้ตรงนี้น้ำน้ำมาไวพอสมควรน้ำล้นออกมาจากลำท่อโอ้ออกจากลำท่อออกมาไวมากน้ำทีเดียว นี่นี้เราจะพามานี่แหละจึงออกมา ให้เราทุกท่านได้ชมกัน อันนี้ก็เป็นสวนของคุณพ่อดอนของเราได้เราได้เอามาปลูกต้นไม้ อ่า แล้วรอบหนึ่งเรามาชมบีบบีบบีบแต่ให้คุณพ่อหน่อยเร็ว เออวันนี้มาเยี่ยมไม่ได้จอดตรงนะไม่ได้จอดไม่ได้ดูนะวันนี้มาเยี่ยม ก็ถือว่าอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนปลอดภัยนี่ก็เป็นสวนเดี๋ยวเราได้มาปลูกต้นไม้กันอันนี้เราพานำไปต่อเป็นบางช่วงก็น้ำอาจจะไม่ท่วมมากแต่บางช่วงน้ำก็ ก็ก็ท่วมไหลเข้ามาเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ต่ำ อ่าบางช่วงที่สูงก็น้ำก็ยังไม่ท่วมอันนี้ก็อยู่ใต้ต้นจามจุรีก็มีเรือของชาวประมงหรือชาวบ้านที่ก็ได้มาจอดอยู่ใต้ต้นไม้อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งของที่เราจะได้เห็น อ่าแล้วก็จะได้ชมก็ถือว่าหาดูได้ยากเช่นเดียวกันกับบรรยากาศในค่ำในช่วงค่ำในช่วงเย็นๆในวันนี้ อันนี้โชเฟอร์ของเราก็นำผู้โดยสาร เด็กๆทั้งผู้ใหญ่ ชมกันอ่าก็ถือว่า โอกาสอย่างนี้หาได้ยากมีเงินพันมีเงินหมื่นก็ซื้อไม่ได้นะตอนเนี้ย เพราะว่าอีกไม่กี่วันน้ำก็ลดไปแล้วกว่าเราจะได้มาชมมันก็ลำบากยากเข็ญพอสมควรเพราะว่า จังหวะและโอกาสและเวลาก็หาโอกาสได้ยากเพราะถ้ารถต่ำก็ไม่สามารถที่จะสัญจร อ่ามาได้นี่ก็เป็นลำห้วย น้ำรอที่จะล้นรอที่จะเอ่อมาแต่ว่าช่วงนี้เป็นพื้นที่สูงเลยน้ำไม่สามารถที่จะ ไหลเข้ามาท่วมได้ นี้ก็ ไหลมาปิ่มๆไหลมา สูงพอสมควร เออตรงนี้ก็ใกล้จะท่วมนะคืนนี้ถ้าน้ำเยอะหรือว่าถูกปล่อยมาเยอะก็ไม่แน่ว่าน้ำอาจจะท่วมได้เช่นเดียวกันก็ต้องมารอลุ้นว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงแต่สำหรับวันนี้ก็ผลของน้ำ ที่จะรอไหลเอ่อออกท้องทุ่ง อ่าถนนข้าง ลำห้วยก็บางจุดก็ล้นไปแล้วบางบางจุดก็ใกล้จะล้นแล้วสำหรับอ่าที่เราจะ นำธรรมชาติเหล่านี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันได้ชมกันกับธรรมชาติเช่นนี้รอบๆบริเวณก็ถือว่าเป็นการอีกอาชีพหนึ่งของชาวบ้านคือการปลูกสวนยางการดำรงชีวิต อ่าอีก ทางเรื่องหนึ่งของการของเกษตรกรมีการ อ่าปลูกสวนยางกัน อันนี้หลบๆกันหน่อยนะหลบๆกันหน่อยนะเด็กๆหลบๆกันหน่อยนะ อ่าโค้งหน่อยโค้งหน่อยโอ้อ่าต่อไป เส้นทางนี้ก็เป็นต้นยางนี้น่าจะน่าจะเกือบเป็นร้อยปีได้ต้นยางนี้ก็สองสามคนโอบ สองสามคนโอบพอสมควร นี่ก็บรรยากาศของเราตอนนี้จากลำห้วยก็มุ่งไปสู่ท้องนากัน เราจะได้เห็นธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งว่าเอาไปท้องทุ่งกลางทุ่งเราเป็นยังไง อ่ามี น้ำเป็นยังไงบ้างในมุมตรงนี้สวนยางก็น้ำก็ท่วมแล้วอ่าทีนี้เราพาไปชมท้องทุ่งกันไปต่อนะครับ